สวัสดีครับ จะมารีวิว อีซูซุดีแม็กสี่ประตูนะครับ Highlander กลางสายฝนเลยนะครับวันนี้ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นนะครับ ภายในนะครับ มีเบาะหนึ่งคู่นะครับผมใหม่ๆเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยสวยๆเลยกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ เป็นตัวท็อปแล้วนะครับ สีภายนอกนะครับ เป็นสีเทาแลมโบนะครับ สภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลย สภาพสีเกือบเต็มร้อยเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ภายนอกจัดทรงแท้นะครับล้อขอบสิบแปดนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม เอกสารครบถ้วนทุกอย่างนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เดิมๆ remap ใช้งานนะครับผม นิดนึง อ่า ดูรอบคันครับผม รถปีศูนย์หกนะครับ Highlander ของมันเร็วสามพันนะครับ